ต่ำจนเกินไปเนาะ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งครับที่เราก็ติดตามมาโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็เกาะติดเรื่องราวของการแก้หนี้นอกระบบซึ่งรัฐบาลนี้ก็ผลักดันเป็นวาระแห่งชาติ
อืม ค่ะ ใช่
ถูกต้องไหมฮะหลายคนที่บอกว่าโอ้โหกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องหนี้นอกระบบตอนนี้ก็มาคุยกันทั้งเจ้าหนี้
ค่ะ
ทั้งลูกหนี้นะครับโดยมีส่วนกลางนี่แหละของหน่วยงานภาครัฐก็เข้ามาช่วยดูแลด้วยล่าสุดครับปลัดมทนะฮะหรือปลัดกระทรวงมหาดไทยครับคุณสุทธิพงษ์จุนเจริญครับก็เปิดเผยว่าตอนนี้มีการลงทะเบียนนะเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบครบไปละหกสิบเอ็ดวันไล่ไทม์ไลน์กันไปหนี้พุ่งสูงนะฮะของหนี้นอกระบบนะตอนนี้
อืม ค่ะ
เก้าพันสามร้อยแปด ล้านบาทแล้วน้องกิ๊ฟอืม
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งมีพี่น้องประชาชนนะคะที่มาลงทะเบียนแล้วกว่า
ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รายนะคะ
เยอะมาก
แล้วก็มีการไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้วเนี่ยทั้งสิ้น เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก รายค่ะซึ่งทุกจังหวัดนะคะก็จะมีการเร่งรัดแล้วก็ดำเนินการในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างต่อเนื่องนะคะโดยพื้นที่ที่ครองแชมป์อย่างต่อเนื่องเลยพี่บอลคะที่ไหนคะ
ครับ โอ้โหกรุงเทพมหานครเยอะมากๆนี่ตามหน้าจอเลยกรุงเทพมหานครนะฮะครองแชมป์สูงที่สุดถัดมาจังหวัดที่สองคือนครศรีธรรมราชแล้วก็มีสงขลานะครับจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดขอนแก่นตามลำดับครับ
กรุงเทพมหานค ร อืม ค่ะ ธรรมราชนะคะ ใช่ค่ะซึ่งทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้สั่งการเน้นย้ำนะคะ
อืม
ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดรวมไปถึงในอำเภอนะคะได้ใช้กลไกระดับพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนในการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างต่อเนื่องนะคะหลายๆคนที่เป็นลูกหนี้เนี่ยบางทีอาจจะกลัวอาจจะไม่กล้าที่จะเข้าสู่กระบวนการ
นายอำเภอ ถูกคุกคามอะไรต่างๆอืม
ใช่ค่ะก็ ไปประชาสัมพันธ์ลงพื้นที่เลยนะคะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทะเบียนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างต่อเนื่องนะคะนอกจากนี้ ก็ยังได้เน้นย้ำนะคะในทุกอำเภอ
ครับ
ในการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้
อ่า
อันนี้ก็คือให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มาตั้งตลาดนะขายของกันเพื่อที่จะแก้หนี้นอกระบบ
อืม ให้มีการจับจ่ายใช้สอยอ่าเอาสินค้ามาสิว่างั้น
ใช่ โดยจัดงานตลาดเนี่ยนะคะเดือนละสี่ครั้งด้วยกันค่ะเพื่อที่จะเสริม
โอ้
ตลาดนัดเนี่ยในระดับจังหวัดให้มีการจัดเพิ่มมากขึ้นด้วยและนอกจากนี้ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะในการ
ครับ
ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาหนี้นอกระบบ
ใช่รวมถึงสถาบันการเงินด้วยนะ
อืม
ก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับและที่สำคัญคือไปลงทะเบียนได้เลยนะที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตทั่วประเทศนะฮะสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงมี
ค่ะ
call center ด้วยนะ
ค่ะ
ที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมนะครับกดไปเลยฮะใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบกดไปที่หนึ่ง ห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ค่ะแล้ว
อืมหนึ่งห้าหกเจ็ด
ก็อย่าลืมเนาะประชาสัมพันธ์กันต่อเพราะว่าตอนนี้ยังสามารถที่จะลงทะเบียนได้ไปถึงช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะยังพอมีเวลาสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้าในโครงการแก้หนี้นอกระบบกับรัฐบาลนะคะเพราะว่าต้องถือว่าเป็นวาระแห่งชาติอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่ทางรัฐบาลเองก็ใส่ใจดูแลในเรื่องนี้อย่างมากเพราะว่าต้องบอกเลยว่าปัญหาหนี้สินเนี่ยบางทีมันทำให้การใช้ชีวิต
อืม ยากลำบาก
ยากลำบากมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
ใช้ชีวิตประจำวันการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าแม้กระทั่ง
ครับ
หากเกิดเหตุจำเป็นที่จำเป็นจะต้องใช้เงินจริงๆอ่ะ
มันมืด
อืมไม่รู้จะทำยังไง
มืดไปหมดทั้งแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงหาทางออกไม่เจอท้ายสุดก็เกิดปัญหาครอบครัวเกิดปัญหาตามข่าวที่เราเห็นตามหน้าทีวีตามหน้าสื่อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่มีหนี้อยู่ครับเครียดกลุ้มโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้นอกระบบอย่างที่บอกไปโทรไปปรึกษานะฮะที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม
ค่ะ ใช่ ค่ะ